สวัสดีครับ ได้มีการนำเสียงของกระผม ที่ได้วิจารณ์นักการเมืองนั้นนำไปใส่ เป็น footage แล้วก็ใส่ ทำให้เข้าใจว่าเป็นเสียงของคุณจาตุรนต์ฉายแสง ซึ่งขอสื่อสารให้พวกเราทุกๆคน ที่รับข้อมูลข่าวสารนี้ได้ช่วยกันกระจาย ข้อมูลข่าวสารนี้ออกไปด้วยกันนะครับว่า คลิปเสียงที่เอาไปกระจายกัน และให้ ทุกคนเข้าใจว่าเป็นเสียงของคุณจาตุรนต์นั้นไม่ใช่นะครับ ที่แท้จริงเป็นเสียงของกระผมเอง ซึ่งอาจจะมี การละม้ายคล้ายคลึงกับเสียงของคุณจาตุรนต์บ้าง ก็ขอทำความเข้าใจ กับทุกๆคน แล้วขอร้องให้ทุกคนช่วยกันสื่อสารออกไปว่า ไม่ใช่เสียงของคุณจาตุรนต์นะครับ กลัวจะเกิดความเข้าใจผิด แล้วก็การสื่อสารที่ผิดๆไปกระทบ กับชื่อเสียงของคุณจาตุรนต์ เพราะฉะนั้นอยาก จะสื่อสารให้พวกเราเข้าใจ แล้วก็ช่วยกันสื่อสารต่อกันไปด้วยนะครับว่าเสียงที่กำลังแพร่กระจายอยู่ณเวลานี้ ไม่ใช่เสียงของคุณจาตุรนต์ฉายแสงนะครับ เป็นเสียงของแอดสุทธิโรจน์ครับ ขอบคุณครับ